แค่เรือ ประมงประจำบานนี่ก็ชนะเหลือเฟือแล้ว เรือประมงไง ผู้บัญชาการทัพน่ะ กองทัพเรือน่ะ กองทัพเรือประมงอ่ะก็ให้พิธาไปบริหารจัดการ
จากกรณีข้อพิพาทเกาะกูดที่เป็นประเด็นพูดถึงณขณะนี้ล่าสุดเลยค่ะผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งออกมาแนะแผนปกป้องประเทศนะคะโดยบอกว่าไม่ต้องถึงมือทหารเรือไทยแค่ให้แม่ทัพพิธาออกโรงก็พอจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะกลายเป็นประเด็นต้องจับตาสำหรับปัญหาพื้นที่ทับซ้อนเกาะกูดที่จังหวัดตราดซึ่งตอนนี้คนไทยตื่นตัวกับประเด็นนี้อย่างมากสำหรับการเจรจาแบ่งผลประโยชน์ทางทะเลกับกัมพูชาบริเวณเกาะกูดที่ขณะนี้หลายเสียงออกมาแสดงให้ความเห็นงัดหลักฐานในอดีตมาให้ดูว่าเป็นของไทยไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนกับกัมพูชาโดยสวสมชายแสวงการโพสต์ภาพเอกสารสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปีค.ศ. 1907 พร้อมระบุข้อความลงใน Facebook ว่ายืนยันชัดเจนตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสค.ศ. 1907 เกาะกูดเป็นของไทยไม่มีทางเป็นอื่นได้ครับอย่าบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่าอ้างพื้นที่ทับซ้อนแบ่งเค้กพลังงานปกป้องเกาะกูดปกป้องราชอาณาจักรไทยสำหรับสาระสำคัญของสนธิสัญญาฉบับนี้อยู่ที่ข้อ 1 คือรัฐบาลสยามยอมยกดินแดนเมืองพระตะบองเมืองเสียมราชและเมืองศรีโสพลให้กับกรุงฝรั่งเศสข้อ 2 รัฐบาลฝรั่งเศสยอมยกดินแดนเมืองด่านซ้ายและเมืองตราดกับเกาะทั้งหลายซึ่งอยู่ภายใต้แหลมสิงห์ลงไปจนถึงเกาะกูดนั้นให้แก่กรุงสยามทั้งนี้สวสมชายยังระบุด้วยว่าเกาะกูดเป็นของไทยผู้ได้รับสมอ้างพื้นที่ทับซ้อนหัวเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์พลังงานโดยไม่ยึดเกาะกูดที่เป็นที่ตั้งในราชอาณาจักรไทยเป็นเกาะในจังหวัดตราดสุดเขตแดนไทยกัมพูชาผู้นั้นเข้าข่ายขายชาติ ล่าสุดโซเชียลตัวตึงได้ออกมาอัดคลิปถึงประเด็นดังกล่าวโดยบอกว่าเขมรได้ใจเหิมเกริมยกทัพมาประจันหน้าที่เกาะกงหันปลายกระบอกปืนมาหาเกาะกูดมีคนให้ท้ายอยู่เบื้องหลังใช่ไหมถึงเหิมเกริมขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องถึงลูกนาวิกไทยหรอกและไม่จำเป็นถึงทหารเรือไทยหรอกที่จะต้องไปประมือสู้รบกับเขมรแค่เรือประมงประจันบานก็ชนะเหลือเฟือแล้วเดี๋ยวนี้เขาออกรบแบบเรือประมงให้14ล้านคนออกไปรบผู้บัญชาการกองทัพเรือประมงก็ให้พิธาไปจัดการดูซิว่ารบกับกองทัพเล็กๆจะรบชนะไหม
แค่เรือ ประมงประจำบานนี่ก็ชนะเหลือเฟือแล้ว เรือประมงไง เดี๋ยวนี้เขาออกรบแบบเรือประมง แค่เขมรเจอเรือประมงเข้าไปนี่ก็จบเฮแล้ว ไม่จำเป็นต้องถึงลูกนาวิกไทยหรอก ไม่จำเป็นถึงทหารเรือไทย ให้14 ล้านคนนะออกไปรบ ให้14 ล้านคนนะออกไปประจำปาน ผู้บัญชาการทัพน่ะ กองทัพเรือน่ะ กองทัพเรือประมงอ่ะก็ให้พิธาไปบริหารจัดการ ดูซิว่า รบกับกองทัพเล็กๆเนี่ย มันจะรบชนะไหม ก็แค่กองทัพหยิบมือเดียว ดูซิว่าไอ้ผู้บัญชาการ เรือประมง ก้าวไกลน่ะมันจะรบชนะไหม
ทั้งนี้ผู้ใช้โซเชียลรายดังกล่าวยังบอกอีกว่าให้พิธาเป็นแม่ทัพให้สสทั้งหลายที่หาเรื่องหาราวไปรบดูถูกเหยียดหยามทหารไว้เยอะพอวันนี้ให้กองทัพเรือประมงมารบแทนดูซิจะเป็นยังไงให้กองทัพพิฆาตเรือประมงออกหน้าเลยให้แม่ทัพพิธาไปกอบกู้เกาะกูดประจันบานอยู่กับพวกเขมรดูซิว่าจะทำได้ไหมบอกว่าทหารมีไว้ทำไมเอากองทัพเรือประมงออกไปสิว่าจะชนะไหมกับกองกำลังหยิบมือเล็กๆ
ให้กองทัพพิฆาตเรือประมง ออกหน้าเลย ให้แม่ทัพพิธา ไปกอบกู้เกาะกูด ประจำบานอยู่กับพวกเขมรดูซิว่า มันจะทำได้ไหม มันบอกว่าทหารมีไว้ทำอะไร ดูเอากองทัพเรือมันออกไปซิว่า กองทัพเรือประมงของมันเนี่ย มันจะชนะไหม กับกองกำลังหยิบมือเล็กๆเนี่ย ไม่ต้องถึงราชนาวีไทยหรอก
ก็เห็นว่าก่อนหน้านี้ถามอยู่ว่าทหารมีไว้ทำไมไม่รู้ว่าตอนนี้รู้แล้วหรือยังนะคะแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลายคนเขาถามหาคุณพิธาอยู่ค่ะอยากให้ไปเป็นแม่ทัพพาเรือประมงออกรบเพื่อประเทศชาติไม่รู้ว่าคุณพิธาจะว่ายังไงนะคะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ